ค่ะเอาละค่ะเรามาพบกับผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์เพื่อความงามกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Edentee Forever Young ค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำให้ผิวของคุณนะคะกลับมาดูอ่อนเยาว์อีกครั้งโดยที่จะมีนวัตกรรมในช่วงของการทำพาสารอาหารลงไปสู่ชั้นผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะรวมทั้งช่วยในการลดเลือนริ้วรอยกระชับแล้วก็สร้างคอลลาเจนในชั้นผิวให้มากขึ้นค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้นะคะจะมีอยู่สองสินค้าด้วยกันก็คือ หนึ่ง Edentee Forever Young Sand Tight and Lightening Eye Serum ค่ะและสองนะคะ Edentee Forever Young Sand Repairing Face Serum ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแต่ละผลิตภัณฑ์จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์แรกนะคะตัว Eye Serum ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยและฟื้นฟูในส่วนของผิวรอบดวงตานะคะรวมถึงช่วยลดความหมองคล้ำทำให้รอบดวงตาของคุณกลับมาสดใสอ่อนเยาว์อีกครั้งค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวที่สองนะคะ Face Serum ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมและฟื้นฟูผิวเติมเต็มและลดเลือนริ้วรอยรวมถึงทำให้ผิวกระชับและดูเรียบเนียนค่ะ ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้นะคะเรามีสามนวัตกรรมเพื่อผิวสวยนะคะที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านนะคะสำหรับกลุ่มแรกค่ะเป็นนวัตกรรมของการนำพาสารลงสู่ผิวนะคะซึ่งเราได้นำเอานวัตกรรมล่าสุดของโลกค่ะเอามาไว้ในผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้รวมถึงนวัตกรรมตัวที่สองนะคะเป็นการนำเอาสุดยอดของสารบำรุงนะคะที่จะพบได้เฉพาะในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางชั้นสูงเท่านั้นมาใส่ไว้ในผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เช่นกันค่ะรวมถึงนวัตกรรมตัวที่สามนะคะซึ่งเป็นการนำเอาหลากหลายคุณค่าของสารอาหารผิวมารวบรวมไว้ที่จะทำให้ผิวของคุณนะคะได้สารอาหารอย่างเต็มที่เลยค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะนวัตกรรมในการนำพาสารลงสู่ผิวซึ่ง Edentee Forever Young นะคะเรารวบรวมนวัตกรรมล่าสุดสองนวัตกรรมด้วยกันนะคะมาสู่ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ตัวแรกนะคะเป็นนวัตกรรมในการนำพาสารลงสู่ผิวชั้นบนก็คือ Nano Cube ตัวที่สองนะคะก็คือนวัตกรรมในการนำพาสารลงสู่ผิวชั้นกลางนะคะก็คือ Syntax ซึ่ง Syntax นี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการเชื่อมต่อระหว่างผิวชั้นกลางและผิวชั้นล่างนะคะทำให้สารสามารถลงไปสู่ชั้นผิวได้ลึกยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับ Nano Cube นะคะเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของวงการเครื่องสำอางประเทศญี่ปุ่นซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเร่งพาสารสำคัญเข้าไปสู่ผิวชั้นกลางโดยผ่านระหว่างรอยต่อของเซลล์นะคะเข้าสู่ผิวชั้นกลางอย่างรวดเร็วและปลอดภัยไม่มีการระคายเคืองค่ะสำหรับนวัตกรรมของ Nano Cube นี้นะคะเป็นนวัตกรรมชิ้นล่าสุดนะคะที่ช่วยในเรื่องของการนำพาสารบำรุงลงสู่ผิวซึ่งเป็นเทคนิคพิเศษนะคะที่ถูกคิดค้นขึ้นมาที่ได้รับการยอมรับว่าดีกว่าการใช้เทคนิคพิเศษเก่าๆนะคะ สำหรับนวัตกรรมตัวที่สองนะคะ เป็นนวัตกรรมสุดยอดอาหารผิวค่ะ ตัวแรกของเรานะคะก็คือ Golden Collagen ค่ะ เป็นทองคำอนุภาคระดับนาโน สามารถแทรกซึมลงสู่ผิวได้อย่างลึก แท้จริงและตรงจุดมากที่สุดค่ะ ซึ่งข้อดีของตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการป้องกันการเสียหายของคอลลาเจนในชั้นผิว รวมถึงช่วยกระตุ้นในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนให้เพิ่มขึ้นค่ะ ทำให้ผิวของเรานะคะยังดูกระชับ อ่อนเยาว์ แล้วก็สามารถยืดหยุ่นได้ค่ะ ลดเลือนการเกิดริ้วรอยจนสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนค่ะ สำหรับนวัตกรรมสุดยอดอาหารผิวตัวถัดไปนะคะ ได้แก่สารสกัดจากคาเวียร์ค่ะ ซึ่งเป็นสารสกัดที่ผิวสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วและทันทีนะคะ ช่วยในเรื่องของการปรนนิบัติผิวและปรับสมดุลผิวได้ลึกถึงการทำงานในระดับเซลล์เลยทีเดียวค่ะ ช่วยยกระดับการซ่อมแซมเซลล์ผิวนะคะ ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น รวมถึงเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญ และทำให้กลไกของผิวต่างๆเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ นวัตกรรมสุดยอดอาหารผิวตัวที่สามของเรานะคะ ก็คือ Xanthone Extract หรือสารสกัดจากเปลือกในของมังคุดค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมหนึ่งเดียวในโลก สิทธิบัตรจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ ซึ่งจะได้สารสกัดที่อุดมไปด้วยฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระในปริมาณสูง หรือที่เราเรียกว่าเป็น super antioxidant นั่นเองนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านการเสื่อมของเซลล์ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียน สีผิวสม่ำเสมอ และช่วยกระชับรูขุมขนค่ะ สำหรับนวัตกรรมตัวที่สามของเรานะคะ เป็นการรวมคุณค่าสารอาหารผิวเอามาไว้ในผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ได้แก่ตัวที่หนึ่งนะคะ สารสกัดจากขมิ้นชันค่ะ ซึ่งมีฤทธิ์ในช่วยของการสมานผิว ต้านการอักเสบ และเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ตัวที่สองค่ะ เป็นสารวิตามินอีสกัดจากข้าวนะคะ ซึ่งวิตามินอีตัวนี้นะคะ มีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินอีในรูปอื่นๆถึง หกสิบ เท่าเลยทีเดียว ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ และลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำและแผลเป็นที่เกิดจากสิวค่ะ และตัวที่สามค่ะ สารสกัดจากคาโมไมล์ ช่วยปกป้องการระคายเคืองของผิว และทำให้ลดการอักเสบของผิวได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใน Edentee Forever Young Eye Serum เรายังมีสารอาหารสุดพิเศษอีกตัวหนึ่งนะคะ เพิ่มเข้ามา นั่นก็คือ Algesium C ค่ะ หรือสารสกัดจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งช่วยในเรื่องของการเพิ่มการไหลเวียนโลหิตใต้ผิวหนังรอบดวงตา ลดความหมองคล้ำและการเกิดถุงใต้ตา ลดเลือนริ้วรอย เพื่อผิวรอบดวงตากระชับและยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ และใน Edentee Forever Young Face Serum นะคะ เราก็มีสารสกัดพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือสารสกัดจากตัวอ่อนของแพลงก์ตอน ที่ช่วยในการปกป้อง ดี เอ็น เอ ที่ถูกทำลายจากความร้อน และแสงแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ผิว สามารถซ่อมแซมและฟื้นฟูได้อย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ และที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ เป็นคุณสมบัติหลักของผลิตภัณฑ์ Edentee Forever Young Face Serum และ Eye Serum ของเราค่ะ ซึ่งเนื้อผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นลักษณะของเนื้อเซรั่มใส บางเบา ไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่ทิ้งคราบมันบนใบหน้าค่ะ สามารถซึมสู่ผิวได้เร็ว และสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว สามารถใช้ควบคู่กับผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ รวมถึงจะสามารถรู้สึกได้ถึงความกระชับ เรียบเนียน ลดเลือนริ้วรอย ได้อย่างชัดเจนค่ะ และทั้งหมดนี้คือผลิตภัณฑ์ Edentee Forever Young ของเราค่ะ
กับ Edentee นี่ติ๊กรู้สึกว่า happy มากค่ะ พอได้ลองเนื้อเซรั่มใช่ไหมคะ ก็มีความรู้สึกว่า เนื้อบางเบาซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ รอบวันก็ happy ค่ะ ไม่ต้องมาคอยเติมแป้งอะไรแบบนี้ ครั้งแรกที่ได้ลองใช้นี่ก็คือแบบ เนื้อเซรั่มเขาแบบว่าบางเบานิ่มและซึมง่ายค่ะ คือระหว่างวันนี้ก็หน้าไม่มันเลย ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะพอทาเสร็จแล้วเนี่ยครีมมันก็จะซึมเข้าไปเลย ไม่ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยอะค่ะ รู้สึกแบบ happy มาก ใช้ได้ใช้ได้มา สองถึงสาม วันเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่า รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะค่ะ พอใช้ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงดีขึ้น หน้าใสขึ้น ริ้วรอยลดลง ก็มีคนทักอะค่ะ หน้าใสขึ้น ริ้วรอยลดเลือนลง เรื่องรูขุมขนก็เล็กลงค่ะ ใช่ค่ะ พอมาเจอ Edentee Forever Young นะคะ ปัญหาพวกนี้แบบ ชนะขาดค่ะ ก็ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องพกแป้งระหว่างวันแล้วค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้มาลองใช้ดูนะคะ ดีจริงค่ะ
ก่อนที่แบบแบบจะมาพบตัว Eye Serum กับตัวตัวเซรั่มอะค่ะ ตัวเองจะอยู่ทำงานที่โรงพยาบาลแล้วอ่าก็คือต้องเข้าเวรด้วยอะไรด้วย แล้วตัวเองจะมีเป็นความที่ว่าขี้เกียจด้วยเพราะเราเหนื่อยจากการทำงาน ก็เลยจะไม่ค่อยชอบใช้เครื่องสำอางอะไรที่ยุ่งยากแล้วมันเหนอะหนะกว่าจะได้นอนก็เลยไม่ค่อยดูแลตัวเองอะค่ะ แล้วพอมาพบตัว Eye Serum กับตัวเซรั่มเนี่ยพอตัวเองสัมผัสที่ใบหน้าจะรู้สึกว่ามันเย็นแล้วมันรู้สึกผ่อนคลาย แล้วตัวเองจะรู้สึกแบบ ได้ผ่อนคลายใบหน้ามัน Freshy Freshy เนาะแล้วนอนแล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยตื่นขึ้นมามันก็มันมันก็สบายอะค่ะ พอใช้ไปก็จะรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยเอ่อตัวริ้วรอยที่เคยเกิดขึ้นก่อนที่เราจะบำรุง มันรู้สึกว่าดีขึ้น แล้วหน้ามันก็เปล่งขึ้นแล้วก็ใสขึ้นด้วย รู้สึกเย็นสบายมากๆอืมแล้วก็ในในในส่วนที่ว่าพอเราใช้ไประยะหนึ่งอะค่ะ ในถุงใต้ตาที่เราเคยเคยเกิดขึ้นจากที่ว่าเราไม่ค่อยได้บำรุง มันก็จะจางขึ้นแล้วก็ดีขึ้นริ้วรอยต่างๆ ที่เกิดอาจจะความหมองหมองคล้ำแล้วก็มันมันไม่ค่อยใสแล้วมันไม่ค่อยมันหน้ามันไม่ค่อยเฟรชชี่มันก็จะรู้สึกว่า ดูดีขึ้นมัน bright ขึ้นแล้วมันสบายขึ้นอะไรเนี้ยค่ะ ก็คือในส่วนนี้จะประทับใจชุดในชุด Edentee ในชุดนี้มาก เพราะว่าจะเป็นตัวที่บำรุงได้ดีมากๆ และเห็นผลชัดชัดเจนมากๆค่ะ จากที่ว่าเพื่อนเก่าๆที่มาทัก แล้วก็เออรู้สึกว่าตัวเองนั้นจะเปลี่ยนไปแล้วก็ดูดีขึ้นมาก